KruMam Kids'
ครูแหม่มฝากนิดนึงว่าเวลาที่ลูกพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้นะคะ เขาจะสามารถโต้ตอบได้บางครั้ง เริ่มสนใจจดจ่อได้ดีแล้ว แต่ไม่สามารถเอาคำออกมาได้ การเอาคำออกมาไม่ได้ของน้องเนี่ย ถ้าตรวจหูเรียบร้อยแล้ว ตรวจช่องปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เอาคำออกมาไม่ได้ ก็ต้องมาดูว่าระบบประสาทเป็นยังไงบ้างนะคะ สมองไม่สามารถสั่งการร่างกายได้ สั่งควบคุมปากและลิ้นตรงนี้ไม่ได้นะคะ ควบคุมปากและลิ้นตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า ควบคุมร่างกายส่วนอื่นได้ไหม การจับดินสอ การวาดรูปของเขาเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าสามขวบสี่ขวบแล้วเนี่ย การจับดินสอ การวาดรูปของเขาเนี่ย เขาจะต้องได้ตัวการ์ตูนเป็นตัวแล้วนะ ถึงเขาจะจับแบบนี้ เขาจะต้องได้การ์ตูนเป็นตัวแล้ว มีวงกลม มีขีดขีด มียิ้มได้แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเขายังเหวี่ยงเหวี่ยงแบบนี้อยู่ แสดงว่าเขายังไม่สามารถควบคุมร่างกายส่วนย่อยได้ เราเห็นลูกของเราวิ่งเล่นวิ่งแบบโอ้โหวิ่งเล่นปีนป่ายนู่นนี่นั่น ร่างกายแข็งแรงดีโอเคใช่ อ่าร่างกายหลักๆ แต่ ไอ้เล็กๆเนี่ยมือเนี่ยมือลิ้นปากเนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วยังไม่สามารถควบคุมให้อยู่นิ่งหรืออยู่โฟกัสกับสิ่งเล็กๆได้ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานกับสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่ใช่ลูกพูดไม่ได้จะมาเน้นแต่ลูกพูดอย่างเดียวนะคะ ไม่สำเร็จนะคะ ลูกพูดไม่ได้ต้องเน้น เน้นการกระตุ้นระบบประสาทรับรู้ต่างๆนะคะ เช่น การได้เล่นทราย ได้เล่นน้ำ ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ครูแหม่มเนี่ย โอ้โห ครูแหม่มมาทีไรปั่นจักรยานกับว่ายน้ำมาทุกทีเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ปั่นจักรยานว่ายน้ำเต้นยังได้เลย เต้นประกอบท่าทางอะไรต่างๆอ่ะ เห็นเด็กที่เขาเต้นเก่งๆไหม เห็นเด็กที่เขาเต้นเก่งๆ เขาสามารถเคลื่อนย้ายมือเคลื่อนย้ายตัวเคลื่อนเคลื่อนแขนขาเอวควบคุมได้ เพราะว่าสมองก็สั่งการร่างกายได้ดี แล้วก็ ควบคุมร่างกายได้ดี เมื่อสมองสั่งการร่างกายได้ดี สมองก็จะสามารถสั่งการกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ดี กระตุ้นการพูดของตัวเองได้ดี เค้นคำออกมาได้ดี คำแน่นขึ้นคำชัดขึ้นนะคะอ่ะบริเวณปากและลิ้นเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ อ่ะ ถ้ายังไม่ค่อยดีนัก ยังไม่ดีให้ช่วยนวดกระตุ้นให้ แล้วคราวนี้นะคะที่ว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานนี่เพราะอะไร ว่ายน้ำเนี่ย ร่างกายลงไปในน้ำทุกส่วนเลย ทั้งตีแขนตีขาทั้งต้องควบคุมลมหายใจสมองนี่ต้องสั่งหลายส่วนเลย ใช่ไหมคะ สมองสั่งหลายส่วน เมื่อสมองฝึกการสั่งการร่างกายกล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมๆกันได้นะคะ สมองก็จะทำงานได้คล่องขึ้นคล่องขึ้นคล่องขึ้น เมื่อคล่องขึ้นคำศัพท์อะไรต่างๆ มันก็จะออกมาง่ายขึ้น